สวัสดีค่ะ พี่นกฮูก
สวัสดีค่ะพี่เพนกวินและสวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองด้วยนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันหรอคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันแล้วนะ
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเทคโนโลยีกับการดำรงชีวิตของมนุษย์กันค่ะพี่เพนกวิน งั้นก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนดีกว่านะคะไปชมกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้อธิบายความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีได้ วิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ และเอาใจใส่ในการเรียน กระตือรือร้นในการทำงาน พี่เพนกวินคะ เทคโนโลยีกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ มีมาอย่างไรบ้างคะ นกฮูกอยากรู้แล้วค่ะ
ได้สิ งั้นเราไปดูกันเลย มนุษย์ดำรงชีวิตมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านการเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆ ในการดำเนินชีวิตต้องพบกับปัญหาต่างๆ มากมาย เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค จึงทำให้มีการคิดกระบวนการแก้ปัญหาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่แล้วเราจากนั้นจึงมีการพัฒนาต่อยอดความคิดเพื่อผลิตเป็นเทคโนโลยี เมื่อมนุษย์เริ่มแก้ปัญหาพื้นฐานได้แล้ว จึงต่อยอดความคิดสร้างเทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเพิ่มความสะดวกสบายและสนองความต้องการมากขึ้น
ในชีวิตประจำวัน นักเรียนใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างในการอำนวยความสะดวกให้กับตนเอง
มาดูการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีกันเถอะ
การเปลี่ยนแปลงมาจากปัญหาที่เกิดจากเทคโนโลยีก่อนหน้า ความต้องการของมนุษย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความเจริญก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ ความเจริญก้าวหน้าของเศรษฐกิจ ความเจริญก้าวหน้าของสังคม ความเจริญก้าวหน้าของสิ่งแวดล้อม
มาดูลักษณะและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงกันเถอะ มาดูตัวอย่างแรกกัน นั่นก็คือโทรทัศน์นะคะ นี่คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของโทรทัศน์นะคะ เรามาดูโทรทัศน์เมื่อก่อนกันเถอะ จะมีลักษณะเป็นแบบจอภาพขาวดำ มีรูปทรงหนาใหญ่ มีน้ำหนักมาก ต้องกดปุ่มเพื่อเปลี่ยนช่องและดูทีวีได้อย่างเดียวค่ะ ตัดภาพมาที่โทรทัศน์ในปัจจุบันที่มีลักษณะเป็นจอภาพสี มีรูปทรงบาง น้ำหนักเบา สามารถใช้รีโมทคอนโทรล และยังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อีกด้วย มาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของโทรทัศน์กัน ด้านความต้องการของมนุษย์ มีความต้องการที่มีภาพความคมชัด สีสวย เสมือนจริงมากยิ่งขึ้น ต้องการให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาลงไม่เปลืองพื้นที่ใช้สอย ใช้งานง่าย และควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรล ด้านความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ พัฒนาจอภาพให้มีความคมชัด เสมือนจริง มีสีสันที่สวยงามมากขึ้น ความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ พัฒนาวงจรไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้มีขนาดเล็กลง ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ พัฒนาระบบปฏิบัติการบนสมาร์ททีวีให้ทำงานคล้ายคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างที่สอง คือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของโทรศัพท์ มีรูปร่างใหญ่ มีน้ำหนักมาก หน้าจอขนาดเล็ก มีปุ่มกดจำนวนมาก หน้าจอขาวดำแสดงผลเป็นตัวเลขและตัวหนังสือเท่านั้น สื่อสารเพียงพูดคุยทางเสียง และส่งข้อความเป็นตัวหนังสือ ใช้ติดต่อสื่อสารและส่งข้อความ มาดูโทรศัพท์ในปัจจุบันจะมีการพัฒนามากขึ้น คือมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา หน้าจอกว้างใช้ระบบสัมผัสหน้าจอ หน้าจอสีสามารถแสดงผลเป็นรูปภาพต่อภาพเคลื่อนไหวที่มีความคมชัดสวยงาม สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย การสื่อสารสามารถพูดคุยและมองเห็นคู่สนทนาผ่านหน้าจอได้ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของโทรศัพท์ ความต้องการของมนุษย์ อยากให้มีขนาดพอดี มีน้ำหนักเบาพกพาสะดวก เพิ่มพื้นที่ใช้งานบนหน้าจอโทรศัพท์ให้มากขึ้น การแสดงผลภาพมีสีสันสวยงาม และเสียงมีความคมชัดเสมือนจริง และสามารถใช้แชท วิดีโอคอล ถ่ายคลิปวิดีโอได้ ใช้งานเพื่อความบันเทิง ดูหนัง ฟังเพลงได้ ตัวอย่างที่สามคือคอมพิวเตอร์ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนมีหน้าจอขนาดเล็ก ตัวเครื่องใหญ่ มีน้ำหนักมาก เครื่อง ซี พี ยู ขนาดใหญ่แยกจากตัวเครื่อง จอภาพมีความคมชัดต่ำ การประมวลผลช้า ส่วนคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน มีหน้าจอขนาดกว้างขึ้น ตัวเครื่องแบนเรียบมีน้ำหนักเบา หน้าจอสีแสดงผลที่มีความคมชัดสวยงาม บรรจุ ซี พี ยู กับหน้าจอเข้าด้วยกันเพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดวางประมวลผลและแสดงผลได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง ความต้องการของมนุษย์ ต้องการประหยัดพื้นที่ในการจัดวางให้ตัวเครื่องมีรูปร่างบางขึ้น มีน้ำหนักน้อยลง ระบบประมวลผลรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบแสดงผลมีความละเอียดคมชัดมีสีสันสวยงามยิ่งขึ้น ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์วิศวกรรมและเทคโนโลยี พัฒนาด้านภาพการแสดงผลในความละเอียดคมชัดมากขึ้น และเสียงที่สมจริง พัฒนาด้านระบบปฏิบัติการประมวลผลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และเป็นระบบปฏิบัติการแบบฟรีแวร์ ทุกคนสามารถใช้งานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นไงบ้างคะ เราได้ดูตัวอย่างเทคโนโลยีรอบตัวเรา ที่มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีไปแล้ว มีข้อสงสัยอะไรบ้างคะ
มันน่าสนใจมากเลยค่ะ แต่ละอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย
แต่เกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีกว่าการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเหล่านี้มีผลกระทบอย่างไรบ้างคะ พี่เพนกวิน
มีสิค่ะ พี่นกฮูก งั้นเราไปดูผลกระทบของเทคโนโลยีกันเถอะ ผลกระทบของเทคโนโลยี ตัวอย่างเช่น ของโทรทัศน์ มีผลกระทบด้านบวก คือ เป็นแหล่งข้อมูลให้สาระ เช่น กีฬา สารคดี เป็นแหล่งข้อมูลให้ความบันเทิง เช่น ภาพยนตร์ และผลกระทบด้านลบ ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมทัศนคติ และความเชื่อของผู้รับชม ขาดวิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้คัดกรองข้อมูลการนำเสนอให้เหมาะสมกับวัยผู้รับชม เด็กลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ต่อไปคอมพิวเตอร์มีผลกระทบด้านบวก คือ ช่วยให้ทำงานได้รวดเร็ว ใช้ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ใช้ติดต่อสื่อสารและรับส่งข้อมูล ใช้เพื่อความบันเทิง ผลกระทบด้านลบ ขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ร่วมกับผู้อื่นอาจทำให้ถูกโจรกรรมข้อมูลได้ เข้าถึงได้เผยแพร่สื่อลามกอนาจารหรือสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับวัย
โห ผลกระทบทางเทคโนโลยีมีทั้งด้านดีและด้านลบเลย เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ พี่เพนกวิน งั้นต่อไปนกฮูกจะมาบอกการวิเคราะห์ และการเลือกใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมนะคะ ไปชมกันเลย การวิเคราะห์และการเลือกใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ตัวอย่างการเลือกรถยนต์ การวิเคราะห์ด้านคุณภาพชีวิตและสังคม ผลดี การเดินทางสะดวกสบายรวดเร็วปลอดภัย ผลเสียก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด หากขับรถมีความประมาทอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ผลดีการขนส่งสินค้าการขนส่งมวลชนทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การขนส่งสินค้าสามารถทำได้ครั้งละปริมาณมาก ผลเสีย การซื้อรถเป็นจำนวนเงิน หากผู้ประสบปัญหาไม่สามารถจ่ายชำระได้ อาจก่อให้เกิดส่งผลกระทบต่อสถาบันการเงินได้ ต่อไปคือวิธีป้องกันและการแก้ปัญหา คือลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว และหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ มันมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม
เป็นไงกันบ้างคะ เทคโนโลยีกับการดำรงชีวิตของมนุษย์พี่นกฮูก
มันดีจริงๆเลยค่ะ พี่เพนกวิน เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ เช่น เช่นโทรศัพท์ที่มีการปรับขนาดพกพาสะดวก ปรับจอภาพแสดงผลที่มีสีสัน ความคมชัดดียิ่งขึ้น สามารถทำให้การติดต่อสื่อสารที่ดีมากขึ้น เป็นต้น และยังมีการวิเคราะห์การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมอีกด้วย มันเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ พี่เพนกวิน
งั้นต่อไปเราไปทดสอบความรู้หลังเรียนกันดีกว่า อย่าลืมมาประเมินให้ครูด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ